เห็นดอกขาวๆเนี่ย ให้เดา ว่าเป็นดอกของต้นอะไรเนี่ย หลายๆคนก็เดาไม่ออก นะ ตอนนี้เราไปดูต้นมันดีกว่า เนี่ยลักษณะของต้น นะมีความสูง พอสมควร นะ จริงๆแล้วต้นนี้เขาเรียกว่าต้นบุหงาส่าหรี ตอนเอามาปลูก ครั้งแรกก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะปลูก บังเอิญพื้นที่ตรงนี้นะ สุนัขที่เลี้ยงไว้เนี่ยได้ตายลงก็ เอามาฝังไว้ตรงนี้ แล้วก็หาต้นไม้เล็กๆสักต้นหนึ่งตอนนั้นสูง ประมาณสัก ศอกเดียว มาปลูกเอาไว้ แต่ผ่านมาไม่นานนะไม่ถึง3 ปี 4 ปีเนี่ย มันก็โต แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะโตขนาดนี้นะ นี่มีการตัดกิ่ง นะไปหลายครั้งแล้วเนี่ยแต่มันก็ยังโตได้สูง เนี่ย หลายเมตรอยู่ นะนี่คือต้น บุหงาส่าหรีนะ